สวัสดีครับผมเอกครับวันนี้ผมก็จะพามาดูนะครับท้ายแปลงของโครงการนี้นะครับก็พิกัดคือคือวังกระโจมนะครับอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะครับฝั่งทางนี้ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับด้านหลังนี่เป็นพื้นที่ที่เราจะเปิดขายนะครับในอนาคตนะครับเนี่ยก็คือวันที่สามนี้นะครับที่เรากำลังจะเปิดขายเป็นพื้นที่ขนาดสองร้อยตารางวายาวไปเลยเห็นไหมครับก็คือด้านนู้นเลยครับ นี่คือถนนนะครับถนนเมนของโครงการนี้กว้างเก้าเมตรอยู่แล้วครับพิกัดก็คือ ขอบเขตก็คือจากธงหนึ่งไปอีกธงหนึ่งนะครับหน้ากว้างยี่สิบลึกไปสี่สิบครับพื้นที่ขนาดสองร้อยตารางวานี่เป็นพื้นที่ท้ายแปลงอีกที่หนึ่งนะครับที่สวยมากๆเลยครับผมก็อยากจะพามาดูครับนี่ยิ่งยิ่งด้วยจากเห็นไหมครับเราเห็นวิวเขาใหญ่เลยครับพื้นที่ก็อยู่ทางด้านขวามือแล้วพามาดูตรงนี้อีกครับนี่คือจุดขายอีกอันนึงนะครับก็คือว่า ที่ดินแปลงนี้ครับอยู่ตรงนี้เลยครับนี่ติดกับคลองนะครับนี่เป็นพื้นที่ของคลองคลองซึ่งใหญ่มากกว้างเกือบยี่สิบเมตรนะครับเห็นไหมครับนี่คือคลองอ้ายกล่อมนะครับ ลูกค้าสบายใจได้ว่าลูกค้าจะมีน้ำใช้ตลอดทั้งปีเพราะ คลองเชื่อมที่เชื่อมมาจากแม่น้ำนครนายกเลยนะครับนี่เลยครับเห็นไหมครับนี่ครับพื้นที่คลองครับเห็นไหม ท่านใดที่ชอบตกปลานะครับถือว่าเหมาะมากครับจะยกยอจะทำปลาหรือหรือ หรืออยากจะมีพื้นที่ที่สำหรับ ทำโน่นทำนี่ได้หมดเลยเห็นไหมครับนี่พื้นที่คลองหมดเลยนะครับนี่ยาวไปหมดเลย อ่าพื้นที่คลองนี้ถ้าขุดลอกมาดีๆนี่จะสวยมากเลยนะครับแต่ตอนนี้เนื่องด้วยจากมีหญ้ามีอะไรเห็นไหมครับมันก็จะดูรกนิดนึงครับอนาคตจะพัฒนาให้สวยกว่านี้นะครับในพื้นที่ขายก็คือด้านหน้านี้ครับนี่เป็นถนนขอบคันนะครับ ที่เราบอกว่าท่านใดที่ชอบปั่นจักรยานนะครับนี่คือพื้นที่ส่วนกลางที่ท่านสามารถจะใช้ได้ทั้งโครงการเลยนะครับอ่าไม่ว่าจะเป็นปั่นจักรยานวิ่งเดินออกกำลังกายท่านสามารถทำได้เพราะนี่ขอบคันคลองนี่คือพื้นที่ส่วนกลางที่ลูกค้าทุกท่านเนี่ยที่มาซื้อที่ดินนี่เนี่ยสามารถจะใช้ได้ผมก็พามาดูนะครับนี่ครับท้ายที่ดินก็อยู่ด้านนี้เลยทางด้านขวามือทางด้านนู้นก็จะเป็นสระน้ำนะครับเห็นไหมครับ อ่าทางด้านนู้นครับเป็นสระน้ำใหญ่ อ่ามีทั้งสระน้ำมีทั้งคลองมีทั้งวิวเขาลูกค้าท่านใดที่อยากจะมีที่ดินนครนายกสักผืนนะครับที่ดินแปลงนี้ถือว่าเหมาะมากครับสร้างอนาคตได้สร้างบ้านได้ครับแล้วก็มีความสุขในการใช้ชีวิตแปลงนี้ถือว่าเหมาะท่านใดสนใจรีบโทรเลยนะครับย้ำนะครับเปิดให้จองวันที่สามนะครับสามตุลานี้โปรโมชั่นพิเศษดาวต่ำเพียงแค่ ห้าหมื่น บาทที่เหลือเนี่ยผ่อนกับทางโครงการได้เลย รีบโทรหาเอกเลยนะครับศูนย์ แปด แปด หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้าสวัสดีครับ โทรมาเลยครับ